ตอนเข้ามา ก็เข้าประตูฝั่ง เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพาไปลองโรงพักก่อนเลยครับ พาไปพาน้องไปโรงพักก่อน เอา เราเพิ่งมาใช่ไหม ครับเพิ่งมาถึงนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวรอตำรวจทีนึงใจเย็นเดี๋ยว
ไม่ ครับอะไม่
ตอนนี้เป็นแค่พูดไปก่อนเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ สามแยกเขาเจอสายเนี่ยบอก เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ค่ะ
อ๋อ
ก็ว่าจะมาหาแม่นี่แหละเพราะแม่อยู่ขอนแก่น หรือไม่คือเขาเสร็จบนแถวภาคอีสาน
แต่เขาเสียชีวิตแล้วนะพี่
ฮะ
แต่เขาเสียชีวิตแล้วนะ
อะไรนะคะ
แต่เขาเสียชีวิตแล้วนะ
อ๋อเหรอคะนั่นแหละก็ได้ยินน้องเขาพูดอยู่เราคนที่บ้านเลยละค่ะ
เป็นนักศึกษาครับ
ไม่
บ้านอยู่กาฬสินธุ์
กาฬ
อู่ทองครับ
ไม่ใช่อยู่ทางอู่ทอง
อู่ทอง
สารคาม
เออ
อันบอกกันกับลูกอยู่ว่า
ไม่ตอนนี้ที่ผมมาเพราะอะไรเลยนะเพราะเพื่อนนักศึกษารอจะมานั้น
คือหนูบอกพูดกับลูกว่าถ้าเคลียร์ธุระตรงนี้เราจะพาไปงานศพอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
เขา
ใช่ก็ไปตามขั้นตอนนั่นแหละพี่ ก็พาลูกมาพามานี่แหละไม่ได้อะไรหรอก จะตั้งสติเฉยๆช่วงแรกมันตกใจ ค่ะหนูก็คงจะเข้าใจเนาะเพราะว่าผู้ใดค่ะ ก็เสียจังไหนก็ได้ตั้งใจดอกอุบัติเหตุที่นี้